สวัสดีครับ พ่อฮักแม่ฮัก เอฟซีคำหล้าครับ เอฟซีเป็ดน้อยครับ มื้อนี้เป็นวันเสาร์ที่ 21 ครับ ก็ใกล้งานเข้าไปแล้วครับ เหลืออีก 8-9 มื้อก็ฮอดแล้วครับ ก็บัตรตรงนี้ก็พุ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ครับ ก็สิคงคือฮอดแน่นอนนะครับ 2,000 กว่าใบนี่ครับ ก็ขายได้เรื่อยๆ ครับ มื้อคืนนี้ลูกสาวก็ร้องเพลงซอยขายบัตรขายตั๋ว ซ้อมไปนำ ขายบัตรขายตั๋วไปนำครับ มีคนซื้อหลายคนอยู่ครับ ก็เป็นกิจกรรมซ้อมไปนำครับ รันสคริปต์ไปนำ แล้วก็ขายตั๋วขายบัตรไปนำครับ ก็เป็นลูกสาวก็ซอยทางพ่อพลอยแม่ขายบัตรขายตั๋ว ทางนี้ก็ซอยกันเต็มที่ครับ ลุงเต้ บรรจงศิลป์ แล้วก็ป๋าถาวรครับ ก็ซอยกันเต็มที่ครับ ผู้ผมก็เป็นแผนกประชาสัมพันธ์ครับ ซอยบอกพ่อๆ แม่ๆ ทุกคนให้ซอยกันซื้อสนับสนุน เพราะว่าวันที่ 30 นี่เฮาต้องเฮ็ดให้มันยิ่งใหญ่ ให้มันคนรู้จักไปทั่วโลกว่าเฮาเฮ็ดได้แบบนี้ เฮาต้องเฮ็ดให้ดีที่สุด เพราะว่ามื้อนั้นหมู่ผมก็สิไปครับ ไปสะหวันนะเขต ก็คงสิไปกันหลายคนอยู่ เพราะตอนเช้าก็สิเป็นวันขึ้นบ้านใหม่ของลูกสาว แต่ทางเฮามีประโยชน์เนี่ยครับ ทางเฮามันก็สบายๆ ทางเฮา แต่ทางเขาสิครับ เหลืออกเหลือใจสิตายกันไปหมด ใส่ร้ายป้ายสีกันทุกอย่าง ทุกแนว ทุกแนวที่เขาสิสรรหาการมาว่าได้ สรรหาการมาเว้ามาว่า แม้กระทั่ง F2 FC หาว่าพวกเฮานี่ไปจดชื่อ F2 FC ผมบ่เคยจดจักเทื่อ ผู้ใดก็บ่เคยจดครับ แต่ถ้าพวกเจ้าสิไป เขาเจ้าไปแล้ว เขาเจ้าบ่มีความสุข เขาเจ้าก็กลับมาหาเอฟซีคำหล้าคือเก่า เพราะว่าพวกเฮามันบ่มีผู้ใดว่าอิหยังกัน <coughs> มีแต่เว้ากันแบบฉันพี่น้อง ไปด้วยกัน เดินหน้าไปด้วยกัน ทำภารกิจทุกอย่างไปด้วยกัน ด้วยความฮักความแพง อันนั้นเขาด่าจนบ่มีแนวสิด่าเลยครับ เขาว่าจนบ่มีแนวสิว่า ผมก็ว่ามันบ่สำเร็จดอก มาเฮ็ดผลงานแข่งกันดีกว่า เฮ็ดผลงานแข่งกัน ผู้ใดเฮ็ดผลงานแบบใดก็เฮ็ดไป ผู้ใดจัดกลุ่มปิดแบบใดก็จัดไปครับ มีนักร้องผู้ใดดีๆ ก็ออกมาแสดงฝีมือใส่กัน มันมีความสุขครับ มันมีความสุขครับ ดีกว่ามาด่า ดีกว่ามาว่ากัน สารพัดสารเพ ผมขี้คร้านตอบโต้ว่าจะไป มันเป็นเรื่องไร้สาระไปแล้ว ไร้สาระ เว้าไปเว้ามาก็เว้างอมาความเก่านะครับ บ่มีความใหม่จักเทื่อ คนเม้นก็เม้นความเก่า คนเว้าก็เว้าความเก่า บ่อยากอายความเว้าเจ้าของบ่ คนเม้นก็เม้นด่าสะใจสมใจเจ้าของซื่อๆ มันได้อิหยังขึ้นมา มันบ่มีหยังดีครับ บ่ได้อิหยังขึ้นมาครับ ทำลายผู้อื่นบ่ได้อิหยังขึ้นมาครับ เห็นบ่ เป็นไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วครับ ผู้ลางคนก็บ่สบายไข้ป่วยไปต่างๆ นานาครับ มันมีแนวเป็นไปครับ ผู้ลางคนก็เป็นไปจนว่าเฮาก็บ่อยากเว้าดอกครับ บาปนำกำไร ผู้ใดทำบาปทำกรรมไว้จั่งใดมันก็ได้รับบาปกรรมในผลชาตินี้ครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็มาซอยกันทำงานสิดีกว่าครับ คันเฮ็ดดีๆ คันจัดรายการธรรมดา บ่แยกหมู่แยกเหล่าแยกกลุ่ม บ่ด่าเขา เขาก็เข้าไปเบิ่งครับ เขาก็เข้าไปเบิ่งคือกัน เข้าไปชมคือกันทุกคนครับ ที่เขาบ่เข้าไปนั่นเพราะว่าเข้าไปบ่ได้ครับ รุมด่ารุมบล็อกเขา เขาก็บ่อยากเข้าไปครับ มันเป็นสาเหตุที่ว่าพ่อๆ แม่ๆ บ่อยากเข้าไปหา ก็เพราะว่าหนึ่ง เข้าไปแล้วก็ด่าว่าคนที่เฮาสนับสนุนจั่งซี้นะ ด่าว่าคำหล้า คนที่พ่อๆ แม่สนับสนุน แล้วเฮาก็บ่สบายใจ เฮาก็อยู่ได้บ่โดนครับ ก็ต้องออกมา เพราะฉะนั้นพวกเฮามีแต่ความฮักสามัคคีกันครับ ก้าวหน้าก้าวเดินต่อไปครับ เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ ทำดีก็คงสิได้ดี ทำชั่วก็คงสิได้ชั่วครับ เพราะเฮาก็มีแต่ความฮักความแพงกันครับ เขาเจ้ามีแต่ความอิจฉาริษยาครับ ความอิจฉาริษยา ขายตั๋วได้หลายเท่าใดก็แฮ่งอิจฉาหลาย ขายบัตรได้หลายเท่าใดก็แฮ่งอิจฉาหลาย เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดบ่ได้คือเฮา มีเอฟซีคำหล้าเลยครับเฮ็ดได้ ถึงว่าน้อยๆ ก็บ่หลาย แต่ว่าก็จับกลุ่มกันแน่นครับ บ่มีแตกสาระโมเลยครับ ว่าตอนนี้มันแยกกันสิ้นเชิงแล้วครับ แยกกันไปสิ้นเชิงแล้ว กลุ่มหนึ่งก็มีเฉพาะกลุ่มหนึ่ง กลุ่มหนึ่งก็เคาะกลุ่มหนึ่ง คันไปหาเขา เขาก็เว้ากะแนะกะแหน ทุกอย่างครับ มันก็เลยไปก็บ่สบายใจ ทุกคนก็เลยบ่ไปกัน พ่อๆ แม่เขาเจ้าบ่ได้ไปเอง พวกผมบ่ได้จดสอบจดชื่อครับ บ่ได้เคยว่าห้ามบ่ให้ไป ห้ามบ่ให้ไป เขาเจ้าบ่ไปครับ เขาเจ้าก็เบิ่งข้างนอก เขาเจ้าเบิ่งคำด่าคำเว้าแล้ว เขาเจ้าก็บ่อยากเข้าไป ก็ถือว่า เบิ่งๆ มาๆ เขาเจ้าก็เบื่อนะครับ เอฟซีเขาเจ้าเบื่อ เขาเจ้าบ่ได้ว่าเขาเจ้าอวยดอก หมู่เจ้าก็อวยครับ ซุมเขาเจ้าละอวยผู้นั้นผู้นี้ แต่ว่าเฮาบ่ได้อวย เฮาว่าเฮามีคำหล้ายืนหนึ่ง เฮาก็ว่ายืนหนึ่ง เขาก็ว่ายืนหนึ่ง เฮาก็ว่ายืนหนึ่งตลอดนะครับ เพราะเฮาบ่มีผู้อื่นมายืนนำนะ คำหล้าคือคำหล้ายืนหนึ่งตลอดครับ เพราะฉะนั้นผมขอฝากพ่อๆ แม่ๆ ให้รักษา คำว่ายืนหนึ่งของเฮาไว้ดีๆ ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ซ่างครับ เดินหน้าไปด้วยกัน ก้าวเดินไปด้วยกันครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋ว ซื้อบัตรซื้อปี้วันที่ 30 นี่ให้มันทะลุทะลวงครับ เพราะฉะนั้นครับ คือว่ามื้อที่ 30 นี่คือวันมื้อโชว์เฮา โชว์พ่อฮักแม่ฮักของคำหล้าสิได้โชว์กัน ว่ายอดบัตรสิได้หลายปานใด ยอดกลุ่มปิดสิได้หลายปานใด เพราะฉะนั้นพ่อพ่อแม่ก็ซอยกันเด้อครับ ซอยกันครับ ซอยกันครับ ซอยสนับสนุนกลุ่มปิดของเฮาทุกคนครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณมากๆ ครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันอีกครับ ขอบคุณครับ